บ๊ายบาย คนอินเดียเด้อท่านผู้ชม <laughs> ฝรั่งฝรั่งยิ้มหวานมากๆเลย บ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนเด้อท่านผู้ชมเด้อ ดูเขาเจ้าทักทาย สบายดีครับสบายดีครับเคยไปไทยมาอีกแล้วเคยไปไทยมาอีกแล้ว มื้อนี้เคยพาไทยมา พามาเที่ยวเรือดินเนอร์สมัยริเวอร์ไซด์เด้อท่านผู้ชมเด้อช่วงนี้เวลานี้ก็สามทุ่มเนาะ เคยไปไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ก็จะเห็นเนาะ สมัยริเวอร์ไซด์กำลังลอยเข้ามาอยู่ท่าที่สองเด้อท่านผู้ชมเด้อ กำลังเปิดเพลงตืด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 อยู่ คือเขาเจ้าจะให้วะเนาะคือเดียวกัน อือหือ สีสันสวยงามมากๆสมัยริเวอร์ไซด์นี่สามร้อยแปดสิบคนเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้ กำลังลอยช้าๆเข้ามา กำลังเต้นกันเบาๆเนาะ สุดยอดมากๆสุดยอดจริงๆ อืม สุดยอดจริงๆ โอ้โห
And sincerely
ตอน นี้ก็เตรียมเรือเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมก็ให้ต่างชาติขึ้นมาได้เลยเนาะ
You and good luck. 十分感谢各位游客
ก็เริ่มทยอยขึ้นมาแล้วท่านผู้ชม
选择信任我们的服务，期待下次再有机会为你们服务。祝你们旅途愉快。
บ๊ายบายบ๊ายบาย อันนั้นจะเป็นนักร้องดีเจด้วยเนาะทั้งร้องทั้งพูดทั้งคุยด้วย เอาอยู่เอาอยู่
I wanna know, you go with your friends after this, or you coming with me? Don't think you can keep up. Tell me, is that thing gonna be? We can go fast or slow, either way. After this, you wanna freak me? I say you, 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 you. You should let me freak you. I say you, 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 you,
อยู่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 
you, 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 you,
ก็จะเสียงเพลงสนุกมากๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ
I say you, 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 you should just let me freak you. I say you, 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 you should just. I say you, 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 you should just let me.
บ๊ายบายบ๊ายบายคนอินเดียเด้อท่านผู้ชม ฝรั่งฝรั่งยิ้มหวานมากๆเลยบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนเด้อท่านผู้ชมเด้อดูเขาเจ้าทักทายมาทางนี้ก็จะเห็นเขาเจ้าเดินไปขึ้นรถเด้อท่านผู้ชมเด้อเดินไปขึ้นรถอยู่ทางถนนใหญ่เนาะฝรั่งนบมือไหว้ด้วยท่านผู้ชมมารยาทดีกับคนไทยเด้อท่านผู้ชมเด้อ Thank you thank you บ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> นั้นต้องใช้นักร้องมาใหม่เนาะก็คึกคืนมากๆแข็งแรงมากๆดูกันยิ้มโอ้ฝรั่งก็บายบายเด้อท่านผู้ชมเด้ออืม ทูที่ โยโย แดนแดนตืดตืดโอ้สายตืดเนาะ มีบ่เนาะมันนี่สายตืดเนาะ ก็ก็จะเยอะมากๆเด้อท่านผู้ชมเด้อสามร้อยแปดสิบคนเนาะ พุ่นพุ่นมีแล้วสายตืดสายตืด สายตืดเต้นแล้วพุ่นพุ่น <laughs>
I want thank you. Bye bye.
ตรงนี้ก็จะมืดมากๆเลยท่านผู้ชม ก็จะมืดจริงๆ กล้องเคยไทยบ่ทันสมัยบ่ได้เนาะ เห็นยังเนาะเรื่องนี้ท่านผู้ชมเคยไทยมองไม่เห็นเลย <laughs> Thank you bye bye thank you bye bye โอ้ สมัยริเวอร์ไซก็จะเด่นมากๆคือไฟแสงสีเด้อท่านผู้ชม ไฟแสงสีนี่จะเด่นมากๆจะทันสมัยมากๆดนตรีอยู่ตรงนี้นะ โยโยตืดตืดตืด สายตืดครับสายตืด ก็ยังขึ้นไม่หมดยังเหลือบอกกี่คนไปได้เนาะ
สวัสดีครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับขอบคุณนะครับ ก็บุญดูแล take care เยอะดีมากๆนะ ตรงนี้ก็จะมีฝรั่งต่างชาติมาเดินดูเนาะ
I wanna freak you as soon as I can beat. I wanna know, you leaving with your friends after this, or you coming with me? You don't think I can keep up?
สุดยอดมาก
We can go fast or slow, either way. After this, what you wanna freak me? I say you, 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 you. You should just let me freak you. I say you, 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 you.
ๆเดี๋ยวไทยจะให้ดูเรืออีกรอบหนึ่งนะท่านผู้ชม
You, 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 you. You should just let me
อ๋ออันนี้น่าจะเป็นคนไทยเนาะรับปริญญา รับปริญญามาถ่ายรูปตรงนี้เด้อท่านผู้ชม
You, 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 you. You should just I say you, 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 you,
เดี๋ยวไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ คลิปนี้เพื่อนจะขอลาจบตรงนี้ก่อนพบกันคลิปหน้าขอบคุณครับ
D J J.